โควิดระลอกใหม่เริ่มมีคนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น ดูได้จากยอดผู้ติดเชื้อในรอบ เจ็ด วัน ที่กรมควบคุมโรคออกมารายงานนะคะ บอกว่าพบผู้ป่วยโควิดเพิ่ม สี่พันเก้าร้อยสิบเจ็ด ราย มีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบสี่ ราย เฉลี่ยวันละ สิบ คนนะคะ ข้อสำคัญค่ะ คนที่ไม่เคยติดเชื้อมาก่อนมาติดกันรอบนี้เยอะเลยค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่ปอดอักเสบต้องนอนโรงพยาบาลก็พบว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนป่วยอาการรุนแรง เป็นคนที่ไม่เคยฉีดวัคซีนและกลุ่มผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวค่ะ อาการโควิดรอบใหม่นี้คุณหมอธีรวัฒน์ เหมจุฑาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โพสต์ Facebook อัปเดตข้อมูลค่ะ บอกว่าไวรัสไม่ธรรมดาแล้ว การที่มีการติดหนาแน่นใหม่แสดงว่าไวรัสไม่ใช่ตัวเดิมที่เคยมีในปีนี้โอไมครอน หนึ่งทับสอง และแม้แต่ สี่ทับห้า แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ย่อยใหม่และมาเป็นกลุ่มไม่ใช่มาทีละตัวนะคะ ลักษณะอาการหลายคนลองสังเกตดูค่ะ ไม่ใช่มีแต่ไข้น้ำมูกเจ็บคอไอ แต่ว่าออกมาในลักษณะของเฉียบพลัน มีไข้หนาวเยือก มือเท้าเย็น ความดันตก โดยที่ไม่มีน้ำมูก หรือแม้แต่เจ็บคอเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ หรือว่าออกมาในรูปของอาการซึม ระบบทางสมอง หรือระบบหัวใจ และอันนี้ค่ะ ชัดมากนะคะ สำหรับการตรวจ ATK ที่ขึ้นช้าหรือว่าขึ้นขีดจางๆ อาการเริ่มไปก่อนแล้วเป็นวันกว่าที่จะตรวจเจอค่ะ ใครเป็นแบบนี้ลองสังเกตดูนะคะ ลักษณะสายพันธุ์ย่อยใหม่นี้ในสหรัฐคุณหมอบอกว่าประกาศเตือนบอกว่าแอนติบอดีที่ใช้ในการรักษาจะใช้ไม่ได้ รวมทั้งแนวโน้มที่จะดื้อยากับยาต้านไวรัสอย่างเช่นโมนูพิราเวียก็มีค่ะ วัคซีนที่ใช้ไม่ว่าจะเป็น สาม เข็มหรือว่าเข็มกระตุ้นเข็มที่สี่ แม้ว่าจะมีประสิทธิภาพแต่ก็จะถูกจำกัดลงมากและระยะเวลาที่คุ้มครองก็จะสั้นลงด้วยค่ะ รวมไปถึงวัคซีนใหม่ที่มีโอไมครอน สี่ทับห้า รวมอยู่ด้วย และใช้ในสหรัฐแล้ว และการติดเชื้อธรรมชาติที่บอกว่าติดไปแล้ว กลับพบว่ามีบทบาทในการลดความรุนแรงได้ดีกว่าการฉีดวัคซีนค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ป้องกันการติดใหม่ก็ตาม แต่คุณหมอก็บอกว่าไม่ได้หมายความว่าให้พยายามไปติดเชื้อเพื่อป้องกันนะคะ ความรุนแรงก็ต้องจับตาดูกันวันต่อวันไม่ได้ให้น้ำหนักกับการติดที่มากขึ้น แต่เป็นเรื่องความรุนแรงในรูปแบบต่างๆที่ทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาลหรือถึงแก่ชีวิต แล้วก็นำไปสู่การที่ต้องรักษาโดยเร็วที่สุดตั้งแต่เริ่มมีอาการเริ่มต้น โดยไม่ต้องสนใจว่าขึ้นสองขีดหรือไม่ค่ะ ฟ้าทลายโจรค่ะ ท่องให้ขึ้นใจเลยนะคะ ว่าสามารถที่จะช่วยลดความรุนแรงของโรคได้นะคะ แต่ละยี่ห้อจะใช้ในปริมาณไม่เท่ากัน ให้ดูตามประกาศของอย.กระทรวงสาธารณสุข ถ้ารักษาช้าคุณหมอบอกว่าจะไม่ได้ผลค่ะ ถ้าภายใน หนึ่งถึงสอง วันอาการยังต่อเนื่อง หยุดไข้และอาการไม่ได้ ต้องกินยาลดไข้อยู่ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมายความว่าต้องไปพบแพทย์ และวางแผนการรักษาต่อว่าเป็นโควิด หรือว่าไวรัสอื่นๆที่มีลักษณะอาการคล้ายกันอีกมากค่ะ คุณหมอย้ำนะคะ บอกว่าฟ้าทะลายโจรยังออกฤทธิ์ครอบคลุมกับไวรัสมากมายหลายชนิด กินให้เร็วและกินให้ถูกขนาดค่ะ แต่ก็บอกว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่อัปเดตมา ไม่ได้หมายความว่าจะต้องงดกิจกรรมกิจการไปจนถึงล็อกดาวน์แบบในช่วงปี สองพันยี่สิบ แต่ก็ต้องอยู่กับโควิดให้ได้และปรับตัวตามสถานการณ์ ในช่วงที่ค่อนข้างหนาแน่นแบบนี้ต้องป้องกันตัว ควบคุมโรคประจำตัวให้หมดอาหารนะคะ ก็ให้นึกถึงมังสวิรัติงดเนื้อสัตว์ กินปลาแทนแล้วก็ลดแป้งด้วย เดินให้ได้วันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ตากแดดเช้าสายกลางวันบ่ายเย็นได้หมดเลยค่ะ มีประโยชน์กว่าวิตามินดีอย่างแน่นอน ยิ่งผอมกินแป้งน้อยกินผักผลไม้ที่ไม่มีสารเคมี คุณหมอบอกตายน้อยลงทั้งจากโควิดและโรคอื่นๆค่ะ ไปฟังคุณหมอยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเหมือนกันนะคะ คุณหมอยงบอกว่ามีคำถามเข้ามามากว่าการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น เราจะได้เฉลิมฉลองปีใหม่หรือไม่ คุณหมอบอกว่าตอบได้เลยค่ะว่าเราจะไม่เดินย้อนหลังได้เฉลิมฉลองแน่นอน แต่ทุกอย่างจะต้องทำด้วยความตระหนักลดการแพร่กระจายของโรคค่ะ และสำหรับจำนวนตัวเลขการติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะรอบตัวเรา เราจะเห็นคนที่เคยเป็นแล้วมาเป็นซ้ำอีก ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับโควิด ภูมิคุ้มกันที่เกิดจากการติดเชื้อหรือว่าฉีดวัคซีนเมื่อนานไปก็ไม่สามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อใหม่ได้ แต่จะทำให้ความรุนแรงของโรคนั้นลดน้อยลงค่ะ